รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ สุทินพุทธธรรมโมหรือเจนนี่ค่ะ ปัจจุบันเป็นประธานชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากค่ะ เจนนี่เคยติดคุกมาแล้วหกครั้งค่ะ เราก็เห็นเพื่อนใช้ เราก็เลยอยากลองบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช้อยู่นานมากค่ะ ตั้งแต่ประมาณอายุยี่สิบห้าค่ะ แย่ที่สุดเลยหาเงินไม่ได้คือก็ต้องโกหก หรือว่าหลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้มันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้มาจนถึงเมื่อปีหกสองค่ะ ก็คือจะเดินเข้าออกเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่นเลยนะคะพี่ ทั้งหมดตอนนี้รวมด้วยก็ประมาณห้าหกรอบค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นเศษทั้งนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย จะไม่มีจะไม่มีของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่นานที่สุดคือสองปีหกที่เรือนจำแม่สอด คือมันเป็นอะไรที่เราลำบากมาก คือเขานั่งเฝ้ากัน วันจันทร์ถึงศุกร์จะนั่งเฝ้ารอเยี่ยมญาติรอเยี่ยมญาตินั่งฟังชื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่หนูไม่ต้องเลย ก็คือแอบฟังเหมือนกันค่ะ แอบฟังเหมือนจะมีใครมาเยี่ยมไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย มีพี่สาวทั้งหมดสี่คนค่ะ เป็นน้องคนสุดท้อง ตั้งแต่เข้าเรือนจำเอาไว้เลยเขาก็เลยตัดออกจากที่บ้านเลยก็คือแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาไม่ให้ขึ้นบ้านเลย ไม่ให้เข้าเลย ถ้าเราจะไปตรงนั้นก็คือเราจะได้ไปนอนกับบ้านพี่อีกคนนึง แต่ก็คือเขาก็ไม่ได้ไว้ใจเราเหมือนแต่ก่อนนะพี่ เขาก็ยังระแวงเราอยู่อะไรเงี้ย มันทำให้เราอยู่ยากแล้วอยู่ลำบากอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องออกอยู่ข้างนอก เรามีความรู้สึกเสียใจมากเลยนะคะ ตอนนั้นพี่ร้องไห้มากเลยค่ะ ร้องไห้จนแบบ เฮ้ยเราไม่ดีขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ย
One, two, three. There's a boy with big brown eyes, and Daddy loves him so.
จุดเปลี่ยนของเจนนี่เลยก็คือน่าจะครั้งประมาณที่ครั้งที่หกแล้วมั้งคะ ก็เป็นเสพก็ส่งมาบัตรส่งมาเป็นผู้ป่วยนอก แล้วก็ได้มาเข้ากระบวนการของคุมประพฤติ ก็พอมาเจอผอ.นะคะ ผอ.ก็แนะนำให้เข้า ทู บี ก็เลยได้เข้า ทู บี นั่นแหละค่ะคือจุดเปลี่ยนของเจนนี่
ส่วนใหญ่ผู้ถูกคุมเราจะเป็นกลุ่มผู้ทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกสำนักงาน อย่างกรณีของน้องเจนนี่จะเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าเขาผ่านเข้าสู่กระบวนการ แล้วในโครงการได้มีการทำให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนเป็นที่ยอมรับ แล้วก็สามารถที่จะดำรงตนให้ห่างไกลยาเสพติดจนถึงทุกวันนี้ได้
คนที่เขามามากันเขาไปกันหมดแล้วเขาจบจากตรงนี้เขาก็ไปกันแต่เรามีความรู้สึกว่าเราผูกพันกับ ทู บี เราผูกพันกับที่นี่เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันก็คือบ้านอีกหลังนึงอ่ะที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอะค่ะ เราถึงอยากจะเดินเข้ามา
เจนนี่เขาจะมาในฝ่ายของบริการในการดูแลอำนวยความสะดวกช่วยเหลือพี่ๆและก็ดูแลเพื่อนๆที่เข้าค่ายเป็นวิทยากรด้วยถ่ายทอดประสบการณ์แม้ที่ผ่านมาเราให้ถ่ายทอดกับเด็กๆเยาวชนและผู้ถูกคุมของเราที่เขากำลังเดินตามรอยเจนนี่มาซึ่งเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันจะกลายเป็นสิ่งที่ค้ำจูนให้เขาอ่ะจะคงความเป็นคนดีห่างไกลยาเสพติดแล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นมาเป็นต้นแบบแล้วก็ดึงคนอื่นให้ห่างไกลขึ้นไปเรื่อยๆตรงกับปณิธานของโครงการ To be Number One เป็นอย่างยิ่งค่ะ
อยากจะให้น้องอยู่เป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กน้องๆรุ่นต่อๆไปให้เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเจนนี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเจนนี่เองแล้วก็รวมถึงพี่ๆก็มีความสุขที่เห็นน้องมาร่วมงานด้วยค่ะ
เจนนี่มีความรู้สึกว่าเจนนี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้ขึ้นเวที ผิดกับเมื่อก่อนที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าพบปะผู้คนเราไม่กล้าเจอผู้คนแต่ตอนนี้ได้ไประดับภาคเราต้องได้ไปเจอเพื่อนใหม่ๆจากหลายๆทีมเราก็ไปแลกเปลี่ยนกันเราได้ขึ้นเวทีระดับประเทศที่มันดูทรงเกียรติและมันมีค่ามากๆแต่ว่าก่อนเราไม่เคยได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้เลยอะเดี๋ยวนี้เราได้ใกล้ชิดผู้ว่าเราได้ใกล้ชิดทูลกระหม่อมเราได้รับเสด็จแบบทุกปีอะพี่มันมีค่ามากนะคะกว่าที่คนคนหนึ่งจะได้เจออะไรแบบนี้ค่ะ สายตาของคนรอบข้างที่เคยมองหนูไม่ดีอะคะเดี๋ยวนี้นะคะก็เปลี่ยนไปอะแม้กระทั่งครอบครัวนะคะที่เคยมองไม่ดีเลย ไม่เอาเราเลยตัดเราเลยมันทำให้ครอบครัวได้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งอะค่ะพี่เราอะคนนะที่เคยทำผิดมาแล้วได้กลับมายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งอะเพราะ ทู บี จริงๆอะพี่มีนามสกุลใหม่แล้วด้วย <laughs> ก็คือเจนนี่ ทู บี ค่ะ
ให้เราใกล้กันมากขึ้น กับ Facebook Fanpage To Be Number One Channel ช่องทางติดตามทุกความเคลื่อนไหวจากโครงการ To Be Number One รวมทุกคอนเทนต์ Exclusive ไม่ว่าจะเป็น Princess Vlog To Be Activity และทุกกิจกรรมจากโครงการ To Be Number One
ภาวะกระดูกสะโพกหักในผู้สูงอายุถ้าได้รับการรักษาทันทีจะหายเร็วกลับไปสู่สภาพเดิมได้ถ้าทิ้งไว้จะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนติดเตียงได้ กลุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกิดภาวะข้อสะโพกหักนี่ก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มสูงอายุพวกนี้จะมีกระดูกพรุนหรือคนที่ยังไม่สูงอายุแต่มีโรคที่ทำให้กระดูกพรุนพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อทำให้สะโพกหักครับ อาการที่จะสังเกตว่าเกิดสะโพกหักนี่มีหกล้มแล้วก็หลังจากหกล้มแล้วเจ็บสะโพกหรือถ้ารุนแรงก็หกล้มแล้วเดินไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเผื่อคิดว่ากระดูกสะโพกหักเนี่ยคนดูแลสมมุติถ้าอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยก็ต้องขยับให้น้อยที่สุดไม่ให้คนไข้เจ็บเมื่อมีคนไข้ให้ประวัติว่าหกล้มแล้วเจ็บสะโพกมาหาเรา เราก็เริ่มต้นด้วยการตรวจก่อนนะครับว่าที่เขาเจ็บสะโพกเนี่ยมันรุนแรงแค่ไหนถ้าเขาเจ็บมาก เราสงสัยกระดูกหักก็ต้องส่งไปเอ็กซเรย์นะครับแต่ถ้าเขาเจ็บไม่มากเราก็ต้องเอ็กซเรย์อยู่ดีเอ็กซเรย์เพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่ได้หักทีนี้คนไข้คนไหนถ้าเกิดพบว่ากระดูกหักส่วนใหญ่จะรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับถ้าหักที่คอกระดูกสะโพกเนี่ยมันจะผ่าตัดโดยการเปลี่ยนสะโพกใหม่ ถ้าหักต่ำลงมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะดามเหล็กเพื่อที่ให้คนไข้ได้มีสะโพกเดิมกลับไปใช้ได้ ถ้ากระดูกสะโพกหักแล้วไม่รักษาคนไข้จะเดินไม่ได้นะครับก็จะติดเตียงติดเตียงก็จะมีแผลกดทับถ้าคนไข้ไม่ยอมลุกนั่งเลย ภาวะแทรกซ้อนก็จะเกิดที่ปอดนะฮะปอดบวมติดเชื้อเชื้อเข้ากระแสเลือดเสียชีวิตได้นะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับผู้สูงอายุป้องกันไม่ให้ล้มเท่านั้นนะครับโดยการดูแลบริเวณที่อยู่ไม่ให้เสี่ยงต่อการหกล้มเช่นมีแสงสว่างเพียงพอลงบันไดต้องระวังหรือคนสูงอายุเนี่ยไปห้องน้ำบ่อยจะหกล้มระหว่างไปห้องน้ำอันนี้พบบ่อยนะครับ
The Real One Special ขอแนะนำ ศิลปินบอยแบนด์น้องใหม่แห่งวงการ T-Pop โฟร์ทีน ก๋วยเตี๋ยว โรม ก้อง นินจา สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ YouTube Facebook The Real One Official
ก็เธอน่ารักก็เอาแต่ใจชอบวุ่นวายใจหวั่นไหวต้องยอมแพ้ทุกครั้งให้เธอชนะไป เธอเป็นเจ้าหญิงชอบเอาแต่ใจชอบงงแงงงอแงกว่าใครก็ไม่รู้สินะ